มาดูในส่วนของข่าวปลอมอย่าแชร์กันบ้างนะคะ ข่าวปลอมอย่าแชร์ของกรมขนส่งทางบกได้มีการพัฒนาแอปพลิเคชันใหม่ ดี แอล ที Smart Q ค่ะ ตามที่ข้อมูลเผยแพร่เรื่องกรมการขนส่งทางบกได้มีการพัฒนาแอปพลิเคชันเวอร์ชันใหม่ ดี แอล ที Smart Q ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยกรมขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมพบว่าข้อมูลที่ปรากฏดังกล่าวนะคะเป็นข้อมูลเท็จค่ะ จากที่มีผู้ส่งต่อข้อความว่ากรมการขนส่งทางบกได้พัฒนาแอปพลิเคชันเวอร์ชันใหม่ ดี แอล ที Smart Q ทางกรมขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมได้มีการตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงว่าแอปพลิเคชันดังกล่าวนะคะเป็นแอปพลิเคชันปลอม มีมิจฉาชีพทำขึ้นมา จึงขอเตือนประชาชนอย่ากดติดตั้งหรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดังกล่าวเด็ดขาด รวมถึงอย่ากรอกข้อมูลส่วนบุคคลในแอปพลิเคชัน เพราะเสี่ยงสูญเสียข้อมูลส่วนบุคคลและสูญเสียทรัพย์สินค่ะ
สำหรับประชาชนให้ติดตั้งหรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ดี แอล ที Smart Q จากลิงก์ที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับ โดยต้องติดตั้งหรือดาวน์โหลดผ่าน Play Store หรือ Google Play เอ่อ App Store นะครับ ซึ่งข้อสังเกตสำหรับแอปพลิเคชันที่ถูกต้อง จะระบุข้อมูลติดต่อของนักพัฒนาซอฟต์แวร์ ที่ระบุช่องทางการติดต่อของกรมการขนส่งทางบก ดังนั้นนะครับ ขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคมนะครับ สามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์สอง สองเจ็ดหนึ่ง แปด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  นะครับ ศูนย์สอง สองเจ็ดหนึ่ง แปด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  นะครับ โดยปกติเนี่ยแอปพลิเคชัน ดี แอล ที Smart Q เนี่ยหลักๆก็จะใช้ในเรื่องของการจองคิวในการเข้าไป
ค่ะ
ต่อทะเบียนรถ
อืม
ทำใบขับขี่ต่อทะเบียนกับต่อใบขับขี่ต่างๆ ก็
ค่ะ
ตอนนี้ก็ถ้ามีอะไรแอปพลิเคชันที่ไม่มีข้อมูลแสดงที่ถูกต้องที่มาชัดเจนก็อย่าเพิ่งไปดาวน์โหลดแล้วกัน
อืม ไม่ไปกดมาค่ะ
ใช่นะครับโดยบทสรุปของเรื่องนี้ก็คือแอปพลิเคชันดังกล่าวนะครับเป็นแอปพลิเคชันปลอมที่มิจฉาชีพไปทำขึ้นมาจึงขอเตือนประชาชนอย่ากดติดตั้งหรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดังกล่าวเด็ดขาดนะครับทีนี้มาในรูปแบบของแอปพลิเคชันแล้วก็ยังมาในรูปแบบของข้อความด้วย